สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้คำหมื่น ก็ พักแล้วนะครับ ผมกับการทำงานนะครับผม พักนะครับ แต่วันนี้คำหมื่นจะได้เจอเพื่อนด้วยนะครับ ผม แม่ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นใครนะครับ ผมให้ดูแค่รถก่อนนะครับ ให้ดูรถก่อนนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นช้างนะครับ ผมพอดีเรามาเจอเพื่อนนะครับ เดินในหมู่บ้านด้วยกันนะครับ โลกมันกลมนะครับ โลกมันกลม มาอยู่คนละทิศคนละทางแต่ก็มาเจอกันได้นะครับ เดี๋ยวจะพาคำหมื่นไปทักทายครับ ผมว่าเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเอาโซ่ก่อนพี่ควรเอาไปสู่เอาโซ่ก่อน ครับ ครับ มาพักนะครับ เห็นเพื่อนแล้วนะครับเห็นเพื่อนแล้ว เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว เป็นใครนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยมื่น ลื่นลื่น เกือบปากแตกว่ะ เจอเพื่อนแล้วครับ เจอเพื่อนแล้ว จะเป็นใครนะครับผมจะเป็นใคร เอาเอา เอาอย่าเพิ่งเข้าไปเอา เอา ลุ้นครับผมแม่ FC ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม เอาให้ดูแค่งวงก่อนนะครับผม ดู <laughs> แค่งวงก่อนนะครับ ว่าเป็นใครเอาถอย นี่ครับเจอตัวเต็มๆเลยนะครับถอย นี่ครับ สัมผัสกัน ใครรู้ครับผมว่าเป็นเชือกไหนครับผม ชื่ออะไรนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ชื่ออะไรเนาะครับนี่ สาวสวยตัวกลมนะครับ สาวบรรทราชเหมือนกันนะครับผม ชื่ออะไรนะครับผม เอานิ่ง ถอยอ้วนมากเลยนะครับ ก็เหมือนเจอเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเจอเพื่อน มาทัวร์นะครับ มาเจอเพื่อน อ้วนมากเลยนะครับ อันนี้ยังไม่บอกนะครับว่าชื่ออะไรนะครับ ให้คอมเมนต์ให้คุณพ่อคุณแม่ FC คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ ผมถอย คือเป็นคู่ปรับของคำหมื่นเหมือนกันนะครับ ผม เพราะว่า ช้างเชือกนี้อาจจะค่อนข้างที่จะนักเลงหน่อยนะครับ ผม แต่เจอคำหมื่นของเราเข้าไปแล้วไม่กล้าเลยตอนนี้หันหลังให้ นะครับ ถอย เอานี่เขา ครับ อ้วนมากเลย ชื่ออะไรนี่เขาเสียงก่อนเร็วเสียงสวัสดีค่ะก่อนเสียงดัง เสียง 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 เอาไม่ยอมสวัสดีเลยเพราะเราไม่ใช่ควานนะครับผม ถอย วันนี้คำหมื่นมาพักกับเพื่อนนะครับผมเจอเพื่อนได้พักด้วยกันนะครับพักทานข้าวด้วยกันเดี๋ยวตอนเย็นค่อยแยกกันนะครับตอนเย็นค่อยแยกกันเพราะว่า สถานที่ที่พักไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม สถานที่ที่พักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอา ถอยคำหมื่นเอา หนีไปแล้วครับผม หนีไปแล้ว สงสัยเจอไซส์ใหญ่นะครับกลัวนะครับผม สงสัยเจอไซส์ใหญ่ไซส์ big เลยกลัวนะครับผมหันหลังให้เลยครับ ช้างบ้านทลาดด้วยกันนะครับผม ไปแล้ว อ้าว อ้าว มาแม่ปอน เมื่อก่อนเป็นคู่ปรับกันนะครับผมต้องระมัดระวังครับผม เอา
นี่ต้องคอยมันหนีเลย ย่าน
วนกัน
มันย่านมันเล่นนี่
แม่นวะ นะครับวนกันนะครับผมวนกัน ต้นไม้ใหญ่ครับผมจะได้เจอกันสักทีไหมนี่ เอา จะได้เจอกันสักทีไหมนี่ เอาเดินวนเหมือนเข็มนาฬิกาเลย เอา ระมัดระวังครับผม นี่เขา ฮะ นี่ก็
โมเบลเฮ็ดได้กี่ยันได้เลยโมเบล
เอานี่ อันนี้ชื่ออะไรครับผมคอมเมนต์เข้ามาครับผม ชื่ออะไรนะครับ นี่ ยืนอยู่กลางเนี่ย เสียว
อย่าสั่งเจ้ากันเนาะ
เอาดูครับดูไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับดูเต็มๆเลยนะครับ สัมผัสกันก่อนนะครับผมเราต้องระมัดระวังครับผมเพราะว่าเขาเคย เป็นคู่ปรับกันมาก่อนนะครับ <laughs> เอา
มันจะตัวใหญ่ยงเจ้า
นี่นะครับ เอาสัมผัสกันเอารักกันรักกัน โอ้ ย่านบ่
ย่านเนาะ
อู้ หีสุเลย อู้แม่มูลกลัวนะครับผม ถ่ายออกเลย เอาเดินวนกันไปแล้ว <laughs> เอาวนกันไปแล้ว ครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับ ผมเรามาทัวร์แล้วก็มาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ ต่างคนต่างมาคนละหมู่บ้านนะครับ ต่างคนต่างมาคนละทิศทาง มาเจอกันนะครับ ผม ก็เลยได้มาพักด้วยกันนะครับ เราหมู่บ้านเดียวกันทีมงานเดียวกันนะครับ มาพักเฮ้ยถอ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 ย พักทานข้าวด้วยกันก่อนนะครับ เสียวนะครับ ผมเสียวเสียว <laughs> เมื่อก่อนแม่มูลนี้ประวัติก็ไม่ธรรมดาคำหมื่นก็ประวัติไม่ธรรมดาเหมือนกัน คำหมื่นนี้เคยบวกกับแม่มูลมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าแม่มูลยอมแพ้ไปเฮ้ย เผยบอกชื่อไปจนได้นะครับผม <laughs> ว่าจะไม่บอกชื่อนะครับมามามาไปอาบน้ำดื่มน้ำนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะแยกหลักกันนะครับ ผมจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผูกอยู่คนละหลักกัน
กูตัดตันอ่ะเพิ่นนี่สิไว้ตันอะไรดิ
ตัดเมื่อกี้นี่ หางเน่าเป็นแผล ตีต้นไม้เลยหางแผลก็ได้ตัดออกเฮ้า นี่
รุ่นดอก
<coughs> นะครับตอนนี้ หาง ก็ดีขึ้นนะครับ ผมดีขึ้น ไม่มีแผลแล้ว นะครับ ผมก็แห้งกันหมดแล้วนะครับ ผม แต่ว่ารูขุมขนนี้ก็คงจะหายหมดนะครับ นี่ครับ ผม แห้งหมดแล้วนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็แห้งหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังดูเหมือนจะเจ็บๆอยู่นะครับ ผม ก็ขอบคุณมากๆครับ ผมขอบคุณ คุณพี่กิ่งฟ้าที่ให้ค่าดูแลรักษาคำหมื่นนะครับ ผม นะครับ สวยงามมากเลยครับช้างอ้วนช้างทราชเจอกัน นะครับ ผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคำหมื่นด้วยนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมติดตาม ช่องของคำหมื่นนะครับ คำหมื่นคงบอกว่าคงยังไม่ได้ทักทายกับเพื่อนเลยนะครับ เอาออกมาก่อนซะแล้วนะครับ ยืนงงนะครับเดี๋ยวจะพาคำหมื่นไปดื่มน้ำก่อนนะครับ ดื่มน้ำเสร็จแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ